เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ ห้าสิบเก้า หน้า แปดร้อยหกสิบห้า ถึง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ตักกละชาดกว่าด้วยการเลี้ยงดูบิดามารดา ข้าแต่พ่อ มันนก มันเทศ มันมือเสือ และผักทอดยอดก็มิได้มี พ่อต้องการอะไร จึงขุดหลุมอยู่คนเดียวในป่ากลางป่าช้าเช่นนี้เล่าแน่พ่อ ปู่ของเจ้าทุพพลภาพมากแล้ว ถูกกองทุกข์อันเกิดจากโรคภัยหลายอย่างเบียดเบียน วันนี้พ่อจะฝังปู่ของเจ้านั้นเสียในหลุม เพราะพ่อไม่ปรารถนาจะให้ปู่ของเจ้ามีชีวิตอยู่อย่างลำบากเลย พ่อได้มีความดำริอันลามกนี้แล้ว กระทำกรรมอันหยาบช้าอันล่วงเสียซึ่งประโยชน์ ดูก่อนพ่อ เมื่อพ่อแก่ลงก็จักได้รับกรรมเช่นนี้จากลูกบ้างแม้ลูกเองก็จะอนุวัตตามเยี่ยงตระกูลนั้นจักฝังพ่อเสียในหลุมบ้าง แน่พ่อ เจ้ากล่าวกระทบกระเทียบขู่เข็นพ่อด้วยวาจาหยาบคาย เจ้าเป็นลูกที่เกิดแต่อกของพ่อ แต่หาได้มีความอนุเคราะห์เกื้อกูลแก่พ่อไม่ ข้าแต่พ่อ มิใช่ว่าฉันจะไม่มีความเกื้อกูลอนุเคราะห์แก่พ่อ แม้ฉันก็มีความอนุเคราะห์เกื้อกูลแก่พ่อแต่เพราะฉันไม่กล้าจะห้ามพ่อผู้ทำบาปกรรมโดยตรงได้ จึงได้พูดกระทบกระเทียบเช่นนั้น ท่านสวิทกะ ผู้ใดเป็นคนมีธรรมอันลามก เบียดเบียนมารดาหรือบิดา ผู้ไม่ประทุษร้าย ผู้นั้นครั้นตายไปภายหน้า ย่อมเข้าถึงนรกโดยไม่ต้องสงสัย ท่านสวิทกะ ผู้ใดบำรุงเลี้ยงมารดาบิดา ด้วยข้าวน้ำผู้นั้นครั้นตายไปภายหน้า เข้าถึงสุคติโดยไม่ต้องสงสัย แน่พ่อ เจ้าจะเป็นผู้ไม่มีความเกื้อกูลอนุเคราะห์แก่พ่อก็หาไม่ เจ้าชื่อว่าเป็นผู้มีความเกื้อกูลอนุเคราะห์แก่พ่อแล้ว แต่พ่อถูกแม่ของเจ้าว่ากล่าว จึงได้กระทำกรรมที่หยาบคายเช่นนี้ หญิงชั่วผู้เป็นเมียของพ่อ เป็นแม่บังเกิดเกล้าของตัวฉัน พ่อจงขับไล่ไปเสียจากเรือนของตนเพราะแม่จะนำทุกอย่างอื่นมาให้พ่ออีก หญิงชั่วผู้เป็นเมียของพ่อ เป็นแม่บังเกิดเกล้าของตัวฉัน ซึ่งมีใจบาปนั้น ถูกทรมานดังช้างพัง ที่นายควานฝึกให้อยู่ในอำนาจแล้ว จงกลับมาเรือนเถิด จบ ตักกลชาดกที่แปด อรรถกถาตักกลชาดกที่แปดพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ทรงปรารภบุรุษผู้เลี้ยงบิดาคนหนึ่งจึงตรัสเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่าณตักกลาสันติ ดังนี้ ได้ยินว่าบุรุษนั้นเป็นลูกคนสุดท้องในตระกูลยากจนตระกูลหนึ่ง เมื่อมารดาตายแล้ว เขาลุกขึ้นแต่เช้า ทำการปฏิบัติบิดา มีให้ไม้สีฟันแลน้ำบ้วนปากเป็นต้น จัดอาหารมีข้าวยาคูและพัดเป็นอาทิโดยสมควรแก่ทรัพย์ที่ตนได้มาด้วยการรับจ้างและการไถบำรุงเลี้ยงบิดาครั้งนั้นบิดาพูดกับเขาว่าลูกรักเจ้าคนเดียวทำการงานทั้งภายในภายนอกพ่อจักนำนางกุลธาริกามาให้เจ้าสักคนหนึ่งนางจักได้ช่วยทำการงานในเรือนเขากล่าวว่าข้าแต่พ่อขึ้นชื่อว่าสตรีมาเรือนแล้วคงจักไม่ทำความสุขใจให้แก่ฉันและพ่อได้ขอพ่ออย่าได้คิดเช่นนี้เลยฉันจักเลี้ยงดูพ่อจนตลอดชีวิตเมื่อพ่อล่วงลับไปแล้วฉันจักบวชลำดับนั้นบิดาได้นำนางกุลธาริกาคนหนึ่งมาให้ทั้งทั้งที่เขาไม่ต้องการเลยนางได้มีอุปการะและเคารพยำเกรงต่อพ่อผัวและผัวฝ่ายผัวก็ยินดีต่อนางว่าเป็นผู้อุปการะต่อบิดาของตนจึงนำของที่ชอบที่ชอบใจซึ่งได้มาได้มามามอบให้แม้นางก็ได้น้อมนำเข้าไปให้พ่อผัวทั้งสิ้นต่อมานางคิดว่าสามีของเราได้อะไรมาก็มิได้ให้แก่บิดาให้แก่เราผู้เดียวเท่านั้นเขาคงไม่มีความรักในบิดาเป็นแน่เราจักใช้อุบายอย่างหนึ่งทำตาแก่นี้ให้เป็นที่เกลียดชังแห่งสามีเราแล้วให้ขับเสียจากเรือนตั้งแต่นั้นมานางก็ได้ทำเหตุที่ยั่วให้พ่อผัวโกรธเป็นต้นว่าเมื่อจะให้น้ำก็ให้น้ำเย็นเกินไปบ้างร้อนเกินไปบ้างให้อาหารเค็มจัดบ้างจืดไปบ้างให้พัดดิบดิบสุกสุกบ้างแฉะเกินไปบ้างดังนี้เมื่อพ่อโกรธนางก็กล่าวคำหยาบว่าใครจักอาจปฏิบัติตาแก่นี้ได้แล้วก่อการทะเลาะขึ้นและแกล้งขากก้อนเขละเป็นต้นในที่ทั่วๆไปแล้วฟ้องสามีว่าท่านจงดูการกระทำของบิดาเมื่อฉันกล่าวว่าพ่ออย่าทำอย่างนี้อย่างนี้พ่อก็โกรธท่านจะให้พ่ออยู่ในเรือนนี้หรือจะให้ฉันอยู่เขาได้กล่าวกับนางว่าน้องรักเจ้ายังเป็นสาวอยู่อาจที่จะอยู่ในที่ใดๆก็ได้พ่อของฉันแก่แล้วเมื่อเจ้าไม่อาจอดกลั้นแกได้ก็จงออกจากบ้านนี้ไปนางมีความกลัวหมอบลงแทบเท้าพ่อผัวขอขมาโทษว่าตั้งแต่นี้ไปฉันจักไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วนางก็เริ่มปฏิบัติตามปกติดังก่อนลำดับนั้นอุบาสกตั้งแต่วันที่ถูกภรรยารบกวนบิดาให้เดือดร้อนก็มิได้ไปฟังธรรมในสำนักพระศาสดาต่อเมื่อภรรยาดำรงเป็นปกติแล้วจึงได้ไป ที่นั้นพระศาสดาตรัสถามเขาว่าอุบาสกเหตุไรท่านจึงไม่มาฟังธรรมถึงเจ็ดวันเขาได้กราบทูลเหตุการณ์ให้ทรงทราบพระศาสดาตรัสว่าในการนี้เท่านั้นที่ท่านไม่เชื่อถ้อยคำของภรรยาไม่ขับบิดาออกจากเรือนแต่ในการก่อนท่านเชื่อถ้อยคำของภรรยาของท่านนำบิดาไปป่าช้าผีดิบขุดหลุมฝังบิดาเราตถาคตเกิดเป็นบุตรมีอายุเจ็ดขวบแสดงคุณของมารดาบิดาห้ามการฆ่าบิดาได้ในเวลาที่จะตายคราวนั้นท่านเชื่อฟังถ้อยคำของเราปฏิบัติบิดาจนตลอดชีวิตแล้วไปเกิดในสวรรค์โอวาทที่เราให้ไว้นี้นั้นแม้ท่านไปเกิดในภพอื่นก็ไม่ละวางด้วยเหตุนี้ท่านจึงไม่เชื่อถ้อยคำของภรรยาไม่ขับไล่บิดาออกในบัดนี้อุบาสกนั้นทูลอาราธนาให้ตรัสเรื่องราวพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสีณบ้านของชาวกาสีตำบลหนึ่งตระกูลแห่งหนึ่งมีบุตรน้อยคนเดียวชื่อสวิทกะเขาบำรุงเลี้ยงมารดาบิดาอยู่ต่อมาเมื่อมารดาล่วงลับไปแล้วก็บำรุงเลี้ยงบิดาเรื่องทั้งหมดต่อไปนี้เหมือนเนื้อเรื่องปัจจุบันนั่นแหละในที่นี้จะกล่าวแต่เนื้อความที่แปลกดังต่อไปนี้ครั้งนั้นหญิงนั้นกล่าวว่าท่านจงดูการกระทำของบิดาเถิดเมื่อฉันกล่าวว่าอย่าทำอย่างนี้อย่างนี้ก็โกรธแล้วกล่าวต่อไปว่าข้าแต่นายบิดาของท่านดุกับหยาบคายก่อการทะเลาะอยู่เรื่อยแก่แก่คร่ำคร่าพยาธิเบียดเบียนไม่ช้าก็จักตายฉันไม่อาจอยู่ร่วมเรือนกับแกได้ในวันสองวันนี้แกต้องตายแน่ท่านจงนำแกไปป่าช้าผีดิบขุดหลุมแล้วเอาแกใส่เข้าไปในหลุมเอาจอบทุบศีรษะให้ตายเอาฝุ่นกลบข้างบนแล้วจงมานายสวิทกะถูกภรรยารบเร้าอยู่บ่อยๆจึงกล่าวว่าแน่หล่อนขึ้นชื่อว่าการฆ่าคนเป็นกรรมหนักฉันจักฆ่าบิดาอย่างไรได้นางกล่าวว่าฉันจักบอกอุบายแก่ท่านนายสวิทกะกล่าวว่าจงบอกมาก่อนนางจึงบอกว่าข้าแต่นายท่านจงไปที่บิดานอนในเวลาเช้ามืดทำเสียงดังให้คนทั้งหมดได้ยินแล้วกล่าวว่า ข้าแต่พ่อลูกหนี้ของพ่อมีอยู่ที่บ้านโน้นเมื่อฉันจะไปแต่ลำพังเขาจะไม่ให้เมื่อพ่อล่วงลับไปแล้วเงินจากศูนย์พรุ่งนี้เรานั่งบนยานไปด้วยกันแต่เช้าทีเดียวดังนี้แล้วนายจงลุกขึ้นตามเวลาที่บิดาบอกไว้เทียมยานให้แกนั่งบนยานแล้วนำไปป่าช้าผีดิบขุดหลุมแล้วทำเป็นเสียงโจรปล้นฆ่าแกแล้วผลักลงหลุมทุบศีรษะแล้วอาบน้ำมาเรือนนายสวิทกะคิดว่าอุบายนี้เข้าทีจึงรับคำของนางแล้วตระเตรียมยานที่จะไปก็นายสวิทกะมีบุตรอยู่คนหนึ่งมีอายุเจ็ดขวบเป็นเด็กฉลาดเฉียบแหลมเขาฟังคำของมารดาจึงคิดว่ามารดาของเรามีธรรมลามกยุบิดาเราให้ทำปิตุฆาตเราจักไม่ให้บิดาเราทำปิตุฆาตแล้วค่อยๆย่องเข้าไปนอนอยู่กับปู่ครั้นได้เวลาที่บิดาบอกไว้นายสวิทกะเทียมยานแล้วกล่าวว่ามาเถิดพ่อเราไปสะสางลูกหนี้กันเถิดแล้วให้บิดานั่งบนยานกุมารได้ขึ้นยานก่อนแล้วนายสวิทกะไม่อาจห้ามบุตรได้จึงต้องพาไปป่าช้าผีดิบด้วยให้บิดาและกุมารพักอยู่ณที่แห่งหนึ่งกับยานตนเองลงถือจอบและตะกร้าเริ่มจะขุดหลุมสี่เหลี่ยมณที่ลับแห่งหนึ่งแม้กุมารก็ลงแล้วไปสำนักบิดาทำเป็นไม่รู้เริ่มคำพูดกล่าวคาถาที่หนึ่งว่าข้าแต่พ่อมันนกมันเทศมันมือเสือและผักทอดยอดก็มิได้มีพ่อต้องการอะไรจึงขุดหลุมอยู่คนเดียวในป่ากลางป่าช้าเช่นนี้เล่าบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าณตักกลาสันติได้แก่มันนกก็ไม่มีมันเทศชื่อว่าอาลุปานิมันมือเสือชื่อว่าวิลาลิโย ผักทอดยอดชื่อว่ากลัมพานิลำดับนั้นบิดาได้กล่าวคาถาที่สองตอบบุตรว่าแน่พ่อปู่ของเจ้าทุพพลภาพมากแล้วถูกกองทุกข์อันเกิดจากโรคภัยหลายอย่างเบียดเบียนวันนี้พ่อจะฝังปู่ของเจ้านั้นเสียในหลุมเพราะพ่อไม่ปรารถนาจะให้ปู่ของเจ้ามีชีวิตอยู่อย่างลำบากเลยบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอเนกพยาทีหิคือถูกทุกข์อันเกิดจากพยาธิหลายอย่างเบียดเบียนแล้วบทว่านะหิสะตังความว่าเพราะว่าพ่อไม่ปรารถนาจะให้ปู่ของเจ้านั้นมีชีวิตอยู่อย่างลำบากเช่นนั้นพ่อเข้าใจว่าความตายของปู่เท่านั้นประเสริฐกว่ามีชีวิตอยู่เห็นปานนี้จึงจักฝังปู่ของเจ้านั้นเสียในหลุมกุมารได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวกึ่งคาถาว่าพ่อได้ความดำริอันลามกนี้แล้วกระทำกรรมที่หยาบช้าอันล่วงเสียซึ่งประโยชน์พึงทราบความแห่งคำอันเป็นคาถานั้นว่า ข้าแต่พ่อท่านคิดว่าเราจักเปลื้องบิดาออกจากทุกข์จึงผูกไว้ด้วยมรณะทุกข์ชื่อว่ากระทำกรรมอันหยาบช้าอันล่วงเสียซึ่งประโยชน์เพราะได้ความดำริอันลามกนี้และเพราะก้าวล่วงประโยชน์ด้วยอำนาจแห่งความดำรินั้นตั้งอยู่ก็แหละครั้นกล่าวอย่างนี้แล้วก็ฉวยจอบจากมือบิดาตั้งท่าจะขุดหลุมอีกหลุมหนึ่งในที่ใกล้ๆกันลำดับนั้นบิดาจึงเข้าไปถามกุมารนั้นว่าลูกรักเจ้าจะขุดหลุมทำไมเมื่อกุมารจะตอบบิดาได้กล่าวคาถาที่สามว่าข้าแต่พ่อเมื่อพ่อแก่ลงก็จักได้รับกรรมเช่นนี้จากลูกบ้างแม้ลูกเองก็จะอนุวัตตามเยี่ยงตระกูลนั้นจักฝังพ่อเสียในหลุมบ้างพึงทราบเนื้อความแห่งคำอันเป็นคาถานั้นว่าข้าแต่พ่อแม้ลูกก็จักฝังพ่อเสียในหลุมอีกหลุมหนึ่งในเวลาที่พ่อแก่บ้างอธิบายว่าพ่อเพราะเหตุนี้แลเมื่อพ่อแก่ลงก็จักได้รับกรรมเช่นนี้ในหลุมที่ขุดไว้นี้จากตัวลูกบ้างแม้ลูกเองก็จะอนุวัตตามเยี่ยงตระกูลนั้นคือที่พ่อให้เป็นไปแล้วนั้นคือเมื่อเจริญวัยแล้วอยู่กินกับภริยาก็จักฝังพ่อเสียในหลุมบ้างลำดับนั้นบิดาได้กล่าวคาถาที่สี่แก่กุมารว่าแน่พ่อเจ้ามากล่าวกระทบกระเทียบขู่เข็นพ่อด้วยวาจาหยาบคายเจ้าเป็นลูกที่เกิดแต่อกของพ่อแต่หาได้มีความอนุเคราะห์เกื้อกูลแก่พ่อไม่บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าปกุปพมาโนแปลว่าขู่เข็นบทว่าอาสัชชะแปลว่ากระทบกระเทียบเมื่อบิดากล่าวอย่างนี้แล้วกุมารผู้เป็นบัณฑิตจึงกล่าวคาถาสามคาถาคือคาถาโต้ตอบคาถาหนึ่งคาถาอุทานสองคาถาว่าข้าแต่พ่อมิใช่ว่าฉันจะไม่มีความเกื้อกูลอนุเคราะห์แก่พ่อแม้ฉันก็มีความเกื้อกูลอนุเคราะห์แก่พ่อแต่เพราะฉันไม่กล้าจะห้ามพ่อผู้ทำบาปกรรมโดยตรงได้จึงได้พูดกระทบกระเทียบเช่นนั้นท่านสวิทกะผู้ใดเป็นคนมีธรรมอันลามกเบียดเบียนมารดาหรือบิดาผู้ไม่ประทุษร้ายผู้นั้นครั้นตายไปภายหน้าย่อมเข้าถึงนรกโดยไม่ต้องสงสัยท่านสวิทกะผู้ใดบำรุงเลี้ยงมารดาบิดาด้วยข้าวน้ำผู้นั้นครั้นตายไปภายหน้าเข้าถึงสุคติโดยไม่ต้องสงสัยบิดาครั้นได้ฟังธรรมกถาของบุตรดังนั้นแล้วจึงกล่าวคาถาที่แปดว่าแน่พ่อเจ้าจะเป็นผู้ไม่มีความเกื้อกูลอนุเคราะห์แก่พ่อก็หาไม่เจ้าชื่อว่าเป็นผู้มีความเกื้อกูลอนุเคราะห์แก่พ่อแล้วแต่พ่อถูกแม่ของเจ้าว่ากล่าวจึงได้กระทำกรรมที่หยาบคายเช่นนี้บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอหันจะเตมาตราคืออหังปิเต มาตราอีกอย่างหนึ่งบาลีก็อย่างนี้เหมือนกันกุมารได้ฟังดังนั้นแล้วกล่าวว่าข้าแต่พ่อธรรมดาสตรีเมื่อเกิดโทสะขึ้นข่มไว้ไม่ได้เลยจึงทำชั่วบ่อยๆควรที่พ่อจะขับแม่ของฉันไปเสียไม่ให้ทำชั่วเช่นนี้อีกได้แล้วกล่าวคาถาที่เก้าว่าหญิงชั่วผู้เป็นเมียของพ่อเป็นแม่บังเกิดเกล้าของตัวฉันพ่อจงขับไล่ไปเสียจากเรือนของตนเพราะแม่จะนำทุกอย่างอื่นมาให้พ่ออีกนายสวิทกะได้ฟังคำของบุตรผู้เป็นบัณฑิตแล้วมีความโสมนัสกล่าวว่าเราไปกันเถิดลูกแล้วขึ้นนั่งบนยานกับบุตรและบิดาไปบ้านฝ่ายหญิงอนาจารนั้นก็ร่าเริงยินดีว่าคนกาลกณีออกจากเรือนเราไปแล้วจึงเอามูลโคสดมาทาเรือนหุงข้าวปายาตแล้วคอยแลดูทางที่ผัวจะมาครั้นเห็นมาทั้งสามคนก็โกรธว่าพาคนกาลกณีที่ออกไปกลับมาอีกแล้วจึงด่าว่าเจ้าคนร้ายเจ้าพาคนกาลกณีที่ออกไปแล้วกลับมาอีกทำไมนายสวิทกะไม่พูดอะไรอะไรปลดยานแล้วจึงพูดว่าคนอนาจารเจ้าว่าอะไรแล้วทุบนางนั้นเสียเต็มที่กล่าวว่าแต่นี้ไปเจ้าอย่าเข้ามาเรือนนี้แล้วจับเท้าลากออกไปครั้นไล่ภรรยาไปแล้วก็อาบน้ำให้บิดากับบุตรแม้ตนเองก็อาบแล้วบริโภคข้าวปายาตพร้อมกันทั้งสามคนหญิงใจบาปนั้นไปอยู่เรือนผู้อื่นได้สองสามวันในการนั้นบุตรกล่าวกับบิดาว่าข้าแต่พ่อแม่ฉันคงยังไม่รู้สำนึกด้วยการถูกลงโทษเพียงเท่านี้พ่อจงแกล้งพูดว่าจะไปขอลูกสาวลุงในตระกูลโน้นมาปรนนิบัติตัวกับบิดาและบุตรเพื่อทำให้แม่ฉันเก้อแล้วถือเอาของหอมและดอกไม้เป็นต้นขึ้นยานไปเที่ยวอยู่ตามท้องนาแล้วกลับมาเวลาเย็นนายสวิทกะได้กระทำตามทุกประการสตรีในตระกูลที่คุ้นเคยบอกหญิงนั้นว่าได้ยินว่าผัวของเธอไปบ้านโน้นเพื่อนำหญิงอื่นมาเป็นภริยาหญิงนั้นสะดุ้งกลัวว่าฉิบหายละเราคราวนี้เราไม่มีโอกาสอีกแน่คิดว่าจะอ้อนวอนบุตรดูสักครั้งจึงแอบไปหาบุตรหมอบลงแทบเท้ากล่าวว่าลูกรักเว้นเจ้าเสียแล้วคนอื่นไม่เป็นที่พึ่งของแม่ได้ตั้งแต่นี้ไป แม่จะปฏิบัติพ่อและปู่ของเจ้าราวกับพระเจดีย์ที่ประทับไว้เจ้าจงช่วยให้แม่ได้เข้ามาอยู่ในเรือนนี้อีกกุมารกล่าวว่าดีแล้วแม่ถ้าแม่ไม่ทำเช่นนี้อีกฉันจักช่วยแม่อย่าประมาทครั้นเวลาบิดามาได้กล่าวคาถาที่สิบว่าหญิงชั่วผู้เป็นเมียของพ่อเป็นแม่บังเกิดเกล้าของตัวฉันซึ่งมีใจบาปนั้นถูกทรมานดังช้างพังที่นายควานฝึกให้อยู่ในอำนาจแล้วจงกลับมาเรือนเถิดบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าตาตะเป็นต้นความว่าข้าแต่พ่อบัดนี้หญิงชั่วผู้เป็นเมียของพ่อซึ่งก่อเหตุวุ่นวายนั้นถูกทรมานดังช้างพังที่นายควานฝึกให้อยู่ในอำนาจสิ้นพยศแล้วบทว่าปุณราวชาตุคือจงกลับมาสู่เรือนนี้อีกเถิดกุมารนั้นครั้นแสดงธรรมแก่บิดาดังนี้แล้วก็ไปนำมารดามา นางขอขมาโทษผัวและพ่อผัวแล้วตั้งแต่นั้นมาก็ประกอบด้วยธรรมเครื่องข่มปฏิบัติผัวพ่อผัวและลูกเป็นอย่างดีสองผัวเมียตั้งอยู่ในโอวาทของลูกทำบุญมีทานเป็นต้นแล้วได้ไปเกิดในสวรรค์พระบรมศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วทรงประกาศสัจธรรมเวลาจบสัจธรรมบุรุษผู้เลี้ยงบิดาได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลพระทศพลทรงประชุมชาดกว่าบิดาบุตรและหญิงสะใภ้ในครั้งนั้นได้มาเป็นบิดาบุตรและหญิงสะใภ้ในบัดนี้ส่วนกุมารผู้เป็นบัณฑิตในครั้งนั้นได้มาเป็นเราผู้ตถาคตฉะนี้แล จบอรรถกถาตักกละชาดกที่แปด